สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้คุณแม่ลงทงอีกแล้วค่ะ อ้าวสมุนซ้ายขวา เขามันเหลืองแล้วค่ะ มื้อนี้พากันมาเกี่ยวข้าวก่ำ ไปลูกไปย่างย่างย่าง มาเกี่ยวข้าวก่ำกับมิตรผีตะนองค่ะ ซอยกันค่ะ สากับบ่บ่เหลียวบ่เห็นน้ำค่ะ ผักบุ้งหลายหญ้าหลายค่ะ ไปไปลูกไป เขา เหลืองอลามงามตา อันนี้ต้องจ้างเข้าเจ้ามาเกี่ยวค่ะ มันล่มหลายเหลือเกินค่ะ มาลูกมา ห่วงเขาก็ได้ค่ะ ข้าวเจ้าค่ะ มาลูกมา พากันไปเหยียบเขาได้ลูกก็ได้ ป้อนข้าวก่ำค่ะ เดี๋ยวมามีไปเอาเอง เดี๋ยวมานี้เดี๋ยวมามีเข้าบ้านเอง เดี๋ยวมามีไปเองลูก ไปเองใช่ไหม
เอาไปกี่คัน สามสี่คันห้าคันก็มาเลย ไม่ครบคน
เห็นกล้วยทอดหรือเปล่าคะ เห็นกล้วยทอดบ่นั่น <laughs> กล้วยทอด กล้วยทอดมากินเกี่ยวข้าว กล้วยทอดใครก็รู้อยู่ <laughs> ลงแขกเกี่ยวข้าว
ยายแดงมากินกล้วยทอด
มันอันนั้นหลายเนาะ เห็ดสู้อย่างน้อยมันก็ครับ
มามาโชว์ข้าวก่ำฮวงงามๆค่ะ
มันอันนี้หลายโพด มันแหลงหลาย
งามเหลือเกิน สุดยอด
โอ้บินเข้ามา
<laughs> งามงามค่ะ
จริงๆก็จะจะเอามา
ขนาดต้นกล้าแล้วนะเนี่ย
ทำเข้ามาก็จะแซ่บเด้ โอ้ย
แซ่บ
เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ อะไรเข้ามา
ต้องเฮ็ดแซ่บๆ
แซ่บแต่เรื่อง แต่มันมีมันกินบ่ได้ จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเลยมั้ง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่รับชมค่ะ